สวัสดีครับมาดูรอบเย็นอีกหนึ่งชุดนะครับ คำพระคำข้าวรุ่นสองนะครับหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะฮะ สวยๆนะครับกดชัดๆนะกดลึกกดชัดนะหน้าตาติดชัดด้านหน้าด้านหลังนะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นบล็อกบัวหลายจุดนะบัวหลายจุดนะ คัดสวยมาให้แล้วนะครับพร้อมเลี่ยมสแตนเลสของคล้องได้เลยนะพร้อมขึ้นคอนะ ก็เอาสักพันสามนะครับเอาพันสามร้อยบาทนะพระสวยๆนะเจ้าวงนี้ก็ราคา ขึ้นดีนะครับราคาขยับขึ้นตลอดนะสายหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะ มีมาสององค์นะครับเอาราคาเท่ากันเลยพี่เอา พันสามนะฮะองค์ละพันสามร้อยบาท สวยทั้งคู่นะครับสวยทั้งคู่อันนี้องค์นี้จะเลี่ยมกันน้ำนะฮะจะคล้อง อาบน้ำได้นะฮะ อันนี้กันน้ำแต่อันนี้ว่าอันนี้ใส่อาบน้ำไม่ได้นะเพราะว่าเป็นกรอบสแตนเลสนะต้องใส่นอกเสื้อนะครับ องค์ละพันสามนะคำข้าวรุ่นสองนะ พระผงรูปเหมือน หลวงปู่เทียมวัดกษัตรานะครับอันนี้ออกวัดปราสาทนะฮะ ไม่ค่อยมี ของออกมานะน่าจะสร้างไม่เยอะนะครับ เป็นรูปเหมือนหลวงปู่เทียมวัดกษัตรานะปีศูนย์หก เนื้อวัดปราสาทนะครับเนื้อวัดปราสาทออกวัดปราสาทนั่นแหละ เป็นพิมพ์หลวงปู่เทียมนะครับ ก็เอาสักพันหนึ่งแล้วกันหนึ่งพันบาท เหรียญหลวงพ่อทองสุขวัดสะพานสูงนะครับหลวงพ่อทองสุขวัดสะพานสูง ปีสองห้าหนึ่งเจ็ดอายุครบหกรอบนะฮะ ด้านหลังเป็นปิดตานะครับลาบมากมีนะหลวงพ่อ ทองสุขวัดสะพานสูงนะดังมากนะครับดังมาก ปิดตานะครับปิดตาหลวงพ่อทองสุข นะ ตะกรุดนี่ประสบการณ์นะเหรียญนี่ประสบการณ์สูงนะครับ เหรียญนี้เอาสักแปดร้อยนะฮะเอาแปดร้อยบาท นะไวๆเลยแปดร้อย ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อจวนครับเหรียญพันยักษ์หลวงพ่อจวน เหรียญพันยักษ์หลวงพ่อจวน ปีหนึ่งเก้านะครับ ออกวัดฝางจังหวัดชัยนาทนะฮะ สร้างจะสร้างปีหนึ่งเก้าออกวัดฝาง สวยผีหิ้งเลยเอาสามร้อยนะฮะ เอาสามร้อยบาท เหรียญหลวงพ่อผาง หลวงพ่อผาง ปีหนึ่งสองปีลึกนะครับปีหนึ่งสองผิวไฟ สวยๆนะครับรุ่นซับยังมานะครับเหรียญนี้ โลหะเนี่ยเขาปั๊มไม่เต็มนะครับจะเป็นรอยรีดแผ่น จะเป็นร่องนิดหน่อยนะขอบเหรียญแต่ว่าตัวพระเนี่ยไม่ไม่เป็นไรนะสวยอยู่นะครับ ก็เอาสักสี่ร้อยแล้วกันนะเอาสี่ร้อยนะ พ่อผางสี่ร้อยบาท เหรียญรุ่นสามหันข้างหลวงพ่อสามหันข้างรุ่นสามหลวงพ่อตาบวัดมะขามเรียงนะครับผิวไฟสวยๆเลย ด้านหลังด้านหลังสิงห์นะครับปีสองห้าสองหนึ่ง พิมพ์อำเภอดอนพุธนะครับ ผิวลุ้งสวยๆหลวงพ่อตาบเอาเอาเจ็ดร้อยนะครับผิวไฟสวยมาก เอาเจ็ดร้อยบาท เหรียญ สร้างศาลาดาบทองปีสองห้าสามศูนย์ ศาลเจ้าพ่อดาบทองนะฮะ ศาลเจ้าพ่อดาบทองนะต่อโค้ดด้านขวานะครับ ของหลวงพ่อ เอาสามร้อยนะครับตรงนี้ซื้อมานานละเอาสามร้อยพอ ล้มมวยนะราคา ปิดตาเนื้อ เนื้อทองเหลืองนะครับปิดตาเนื้อทองเหลืองเก่า ปิดตาเนื้อทองเหลืองเก่า ปิดตาเนื้อทองเหลืองเก่าเอาสัก เท่าไหร่ดีปิดตาเนื้อทองเหลืองเก่าเอาสี่ร้อยแล้วกันนะ สี่ร้อย เหรียญปิดตาหลวงพ่อตาบเนื้ออัลปาก้านะครับ ปิดตาหลวงพ่อตาบเนื้ออัลปาก้า ปิดตาหลวงพ่อตาบเนื้ออัลปาก้า เอาสักหกร้อยแล้วกันผิวหิ่งๆเลย หกร้อยบาท เหรียญเสมาพระครู กรรมการเพิ่มเกสโลนะครับวงเล็บ หลวงพ่อเพิ่มเกสโลวัดลาย อำเภอนครหลวงจังหวัดอยุธยานะครับ จังหวัดอยุธยา ใครรู้จักก็จัดไปสามร้อยพอสามร้อยบาท เหรียญพระร่วงรางปืนดอยสุเทพปีหนึ่งห้านะครับหลวงปู่โต๊ะ หลวงพ่อกวยนะครับหลวงพ่อเกษมปลุกเสกนะฮะ ได้มาอีกหนึ่งองค์นะ องค์นี้ เอาสักหกร้อยนะครับราคามาไม่ค่อยแรงนะก็ เปิดแบ่งปันไปหกร้อยบาทแล้วกัน เหรียญหลวงพ่อยิดนะครับสามเหรียญเป็นเจริญพรสองแล้วก็ น้ำเต้าเหมือนคล้ายๆน้ำเต้าหนึ่งนะ เหรียญเจริญพรผิวลุ้งเลยนะ ปีสามเจ็ดเนี่ยมีสองเหรียญ เจริญพรสองเหรียญแล้วก็น้ำเต้าหนึ่งเหรียญ สามเหรียญนี้นะครับ เอาหกร้อยนะฮะเอาหกร้อยบาทได้สามเหรียญเลยหลวงพ่อยิด สามเหรียญ เหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับ เป็นรุ่นปฐมนามสองร้อยปี แล้วก็เนื้อทองแดงนะฮะรุ่นเดียวกันนะสองร้อยปี นี่เป็นเนื้อฝาบาทนะครับ พระเนี่ยเป็นวอกวงเดือนนะพื้นเหรียญเป็นวงเดือนนะ หน้าและหลังนะสวยๆ พระสวยคมชัดนะครับ ทองแดงลมดำ ลมดำก็เป็นวงเดือนนะครับ คู่นี้นะครับคู่นี้เอาเจ็ดร้อยบาทนะครับเจ็ดร้อยบาทหลวงปู่เอี่ยมราคาราคาสูงนะครับ หลวงปู่เอี่ยมราคาขึ้นตลอดนะเอาคู่นี้เอาเจ็ดร้อยนะฮะในซีนเดิมจากวัดเลย แล้วก็เหรียญ หลวงพ่อเต๋ เหรียญหลวงพ่อเต๋เลี่ยมทองคำแท้นะครับหลวงพ่อเต๋คงทอง นะ ดี เช่ามานะครับเช่ามา แล้วเช่ามาหลายชิ้นแล้วก็ขายไปเกือบหมดแล้วเหลือหลวงพ่อเต๋นะครับหลวงพ่อเต๋เหลือเหรียญเดียวเมื่อกลางวันเนี่ยเปิดไปห้าพันนะ ตอนนี้ก็ ทุนไม่ค่อยเยอะแล้วเนี่ยทองหนานะ ความหนาของทองนี่ก็ไม่ธรรมดานะครับ เนี่ยปีกกว้างดีนะปีกปีกขอบนี่ก็ กว้างเหมือนกันนะ ห่วงก็ไม่ใช่กิเลสนะครับ ทองเนี่ยต้องมี สี่พันห้าถึงห้าพันนะ อ่าน่าจะสองกรัมห้าขึ้นไปนะครับตรงนี้ ขาย ราคาทองเลยเอาสี่พันนะครับเมื่อเมื่อกลางวันเปิดไปห้าพัน เอาสี่พันแล้วกันนะครับ หรือใครจะเอาไปเลี่ยมใหม่ก็ได้นะของสวยนะครับทองสวย ใครสนใจก็ ทักไลน์มานะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ